มันไม่โป่งอ่ะ
อ่า
คล้ายๆเหนียวเหนียวอะ
อ่าครับ
คือของเสียอยู่ที่บ่อเนี้ย คือของเสียอยู่ที่บ่อเนี้ย
อ่าครับ
เราเห็น
อืม
ถูกไหม
คือตอนแรกอะถ้าไม่ใส่จุลินทรีย์อะไม่มีตัวนี้
ไม่ใช่ถึงขนาดอย่างนี้
อ่าครับ
คือ 3 วันเนี้ยของเสียมันขึ้นแบบนี้ให้เราเห็นนะ
ครับ
หลังใช้เป็นยังไงบ้างพี่ตัวนี้
มันก็บำบัดแอมโมเนียนะมันมากกว่า 5 นะ
อืมแล้วตอนนี้อะพี่
ตอนนี้มันเป็น 0.5
ลดไปลงไปเยอะนะพี่จาก5เหลือ 0.5 และสีน้ำเป็นยังไงบ้างพี่ตั้งแต่วันก่อนใช้
สีน้ำดีขึ้นน้ำมันโป่งขึ้น